One, two, three, four. Here we go.
สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับช่องเนวันนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนตัดคลิป สามดี นะครับ นี่เป็นคลิปสอนคลิปแรกด้วยนะครับ ก็พูดอะไรติดๆขัดๆก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็อันดับแรกก็ไปเตรียมคลิปที่เราจะตัดมาก่อนเลยนะครับ เออเอ่อโอเคนะครับ ก็อันดับแรกให้เข้า CapCut นะครับ ให้ไป mark เพลงนะครับ ก็ครับทำให้มันตรงจังหวะนะครับนี่ อย่างเช่นผมจะเอาจังหวะนี้นี่ ที่มันลงพื้นนะครับ ก็ให้กด ตึงเลยนะครับ ลบข้างหลังด้วยนะครับ แล้วก็ขยายคลิปนะครับ ขยายคลิปตรงนี้มาเลยนะครับ ให้มันตรงกับจุดนี้ครับ เลย ผมก็ขอโทษนะที่ผมสอนใครไม่ค่อยเป็นหรือสอนไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ ผม ขอโทษด้วยครับ แล้วก็มาแคปหน้าจอเลยนะครับ แคปหน้าจอเพื่อจะเอาไปตัดนะครับ นี่นะครับ เราจะแคปแค่ตรงนี้นะครับ ให้มันลบพื้นหลังไปนะครับ นี่ครับ จะทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือไม่ทำก็ได้ อย่างนี้ ผมพยายามสอนให้มันรู้เรื่องมากที่สุด แล้วนะ แล้วอาจารย์ผมก็ไอดอลของผมก็คือพีดากอนก็อดนั่นแหละ แล้วก็ คัดลอกคลิปไปเลยครับ ที่ไม่ใช่สิ ส่งออกคลิปเลยนะครับ ครับ เวลาสอนไม่กล้าอะไรขนาดนั้น นะครับ อันดับที่สองก็ไป ลบพื้นหลังนะครับ จะลบใน Google ก็ได้นะครับ หรือว่าจะลบในแอปนี้ก็ได้นะ Background เนี่ยครับ แต่ผมว่าลบใน Google ไม่น่า work นะ เพราะมันเป็นสีฟ้าหมดเลย งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปลบพื้นหลังก่อน ก็โอเคนะครับ พอเราทำลบพื้นหลังเสร็จเรียบร้อยก็เข้าแอปนี้มาเลยนะครับ นี่สีดำนี่เลย ผมก็ขอโทษอีกครั้งนะครับ ที่ผมสอนไม่ค่อยรู้เรื่อง ผมเป็นนี่คือคลิปสอนคลิปแรกของผมเลยนะครับ นี่ครับให้กดไปที่โปรเจกต์ครับ แล้วกดปุ่มบวกแดงๆตรงนี้นะครับ กดเข้าไป ให้กดอันแรกนะครับ นี่ผมอันนี้ให้ดูนี่อันแรกอันนี้นะครับ ให้กดอันที่สองครับ นี่นะครับ กดเข้าไป นี่แล้วให้เลือกรูปภาพนี้มานะครับ นี่พื้นจะเอาจะเป็นพื้นก่อนนะครับ เออถ้าผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดอันนี้ไว้ให้นะครับ นี่นะครับเราก็จะได้มาแล้ว นี่ให้ไปกดสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ โอ้ยที่ขอแจ้งเตือน ให้ปรับแถวหนึ่งแถวหนึ่งอันที่สองอันนี้นะครับ ให้ปรับเป็นลบศูนย์ ลบศูนย์จุดห้าห้านะครับ อันแถวสองอันที่หนึ่งนะครับ ให้ปรับเป็น สิบจุดห้าห้า นะครับผม นี่ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้อันที่สามแถวที่สามอันแรกก็ให้ปรับเป็น ให้ปรับเป็น ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ความจำผมไม่ค่อยดีด้วยแหละประเด็น แล้วให้กดปุ่มบวกสีแดงเหมือนเดิมเลยนะครับ กดแบบเดิมเลย แล้วก็ใส่วูคองของเราไปนั่นเอง เราให้กดสี่เหลี่ยมด้วยนะครับ กดสี่เหลี่ยม นี่แล้วกดมาที่สามจุดตรงนี้นะครับ นี่ จุดตรงนี้ กดเข้าไป แล้วกดไอ้ตรง อันที่สี่นะครับ นี่อันนี้นะครับ กดที่ สาม ดี นะครับผม ให้ปรับอันบนสุดก็คืออันนี้นะครับ เป็น เป็น ศูนย์จุดศูนย์สามศูนย์ นะครับ นี่นะครับ ก็คือลบข้างหลังสองตัวแล้วก็ใส่ศูนย์สามเข้าไปนั่นเองนะครับ ต่อไปก็ไปกดข้างบนนี้นะครับ มาที่ สาม ดี นี่นะครับ ให้เราเลือกเนี่ยครับ ให้เราให้มันมาอยู่ใกล้ๆเรานะครับ ปรับยังไงก็ได้นะครับ สักครู่นะครับ นี่ครับ พยายามปรับก็ได้นะ ไม่ต้องใจร้อนอะ เพราะบางทีมันก็จำไม่ได้ว่าไหนปรับตรงไหนอะครับ ผมเลยไม่ได้บอกพวกคุณนี่แหละ มันต้องตรงนี้ต้องเอาไปประยุกต์ใช้ไปเรียนรู้เอาเองนะครับ แล้วหลายคนอาจจะบอกว่าก็เรียนรู้มาจากอันนี้ก็ดูนี่จะเรียนรู้จากนี่ไม่ได้แล้วก็ ขอโทษครับ นี่อันแรก อันแรกของอันแรกนะครับ ตัวเลขอันแรกอันนี้คือนี่ซ้ายขวาซ้ายขวานี่นะครับ เราจะไว้ตรงกลางเลยนะครับ ส่วนอันแรกอันที่สองก็คือขึ้นลงขึ้นลงนะครับ อันนี้คือซูมเข้าซูมออกนะครับ อันแรกของอันที่สาม แถวแรกอันที่สามนะครับ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ปรับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วกดบวกอันที่สองใส่รูปเหมือนเดิมเลยครับ ต่อไปเราก็จะใส่อัตราชนะนะครับ นี่นะครับ ให้กดเหมือนเดิมเลยครับ รูปสี่เหลี่ยม แล้วก็นี่ สาม ดี แล้วก็ปรับตรงนี้เหมือนเดิมเลยเป็น ศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์สามศูนย์ ครับ ก็กดนี่แล้วก็ลากให้มันมาข้างหน้านะครับ ให้มันมาอยู่ข้างหน้าวูคองนะครับ นี่ต้องลากอันนี้ไปข้างหน้า โอ้ยกดผิด แป๊บนึงนะครับ กดปรับได้เลยนะครับ นี่ให้ว่ามาว่าจะให้อันนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับ ทำแบบเมื่อกี้เลยนะครับ เราจะให้มันเฉียงๆหน่อยก็ได้นะครับ เฉียงๆก็คืออันกลางของแถวสุดท้ายนะครับ ให้ให้มันเฉียงอย่างนี้นะครับ ผมอาจจะสอนไม่รู้เรื่องก็ขอโทษอีกครั้งหนึ่ง คลิปแรกก็อย่างเงี้ยแหละครับ มันเฉียงไปผมว่านี่ อย่างนี้ก็ได้ครับนี่ นี่แหละครับ แล้วก็อยู่ขึ้นกับรูปที่คุณต้องใส่ว่าใส่เยอะไหมก็เพิ่ม ถ้าใส่อีกรูปมันก็เพิ่มอีก นี่ผมจะใส่เป็นนี่ครับ รูปโปร กดสามเหลี่ยมเหมือนเดิมเลย กดสามจุด สาม ดี ปรับตรงนี้ครับให้เป็น ศูนย์จุดสามศูนย์ นี่แหละครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วต่อไปให้กดสามจุดเหมือนเดิม ให้กดอันที่สองนะครับ อันนี้นะครับ อันที่สอง มันจะหน้าต่างอย่างนี้ให้ลากทุกอันอะเข้ามาในอันนี้นะครับ อันที่เรากดเข้ามาเมื่อกี้ลากทุกอันเลยนะครับ เรามาทำเงากันนะครับ มันจะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนกดปิดกดมาที่พื้นข้างล่างแล้วก็กดปิดลูกตาไปเลยครับ แล้วให้กด อันไหนอันนึงก็ได้แล้วให้กดอันที่อันสามจุดไข่ปลากดอันที่สองนี่นะครับ copy แล้วกดมาเลย ก็ให้กดไว้อันที่สองนี้นะครับ ให้ปรับข้างล่างนี่นะครับ เอ่อ ในตอนนี้ครับ กดเข้าไป แล้วคุณก็มาปรับไปตรงนี้นะครับ อันนี้อันที่อันที่สองอันแรกนะครับ ให้ปรับเป็น ลบจุดลบหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์นะครับ นี่นะครับ แล้วเลื่อนมา แล้วก็อันนี้ก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา อันที่อันแรกของอันที่สองนะครับ เลื่อนลงมากดเลื่อนลงมาเลย อย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้จนกว่าจะครบทุกอันนะครับ อ๋อขอโทษอีกครั้งนะผมพูดเออๆหน่อย สอนคลิปแรกด้วยแหละ นี่นะครับ ผมไม่ค่อยกล้าทำคลิปพวกนี้เท่าไหร่หรอกว่าผมไม่ค่อยกล้าพูดอย่างนี้เท่าไหร่ ปกติผมจะตัดผมจะตัดเงียบๆไง ชิบหายแล้วลืมก๊อปปี้ไม่นะ มันจะพูดเป็นไงล่ะลืมก๊อปปี้เลย นี่ครับ ลากออกมานี่ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นก็ลากให้ทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ข้างหลังเลยครับ อยู่ข้างหลังพื้นหลังเรา ลากเฉพาะอันที่เราคัดลอกมานะครับ แล้วก็ที่เราปรับเมื่อกี้ นี่ครับผม ให้เปิดได้เลยนี่ แล้วก็กดมาที่อันนี้นะครับ ที่เราเพิ่มมาอันนี้นะครับ แล้วก็กด เอ่อ อันนี้ครับ กดเข้าไป ก็เลือกอันแรกเลยนะครับ อันนี้ มันจะเพิ่มแสงนะครับ ไม่ได้กดอันนี้ก็ได้ครับ กดมาที่ move เนี่ยครับ ตรงนี้อ่านไม่ถูกนะครับ แล้วให้กดอันนี้ต่อเลยครับ นี่ กดอันที่ เอ่อ ให้เรากดอันนี้นะครับ กดเข้าไป มันจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เรา อันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ แล้วเราก็กดปุ่มบวกที่อยู่ในกลุ่มนี้มานะครับ กด สาม ดี แล้วกดอันบนสุด กดอันที่สอง แล้วเลือกอันนี้นะครับ ที่มันมีเลขสามอันนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราปรับทรงปรับแสงอะไรให้เรียบร้อยครับ ปรับอันนี้นะครับ ปรับตรงนี้นะครับ นี่ คืออันนี้ครับ แปลว่าให้มันสว่างประมาณไหน นี่ครับ แล้วกดคัดลอกมาเลยครับผม แล้วก็ไปไว้ข้างหลังนะครับ นี่ครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ให้หมุนนะครับ ก็ให้กดเข้ามาที่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ให้กด สาม ดี ตรงนี้ เอ้ย กดสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราจะมาวัดมุมอะไรกันนะครับ นี่มันจะเฉียงเฉียงอย่างนี้นะครับ ให้เรากดมาที่อันนี้แล้วก็กดบวกเลยนะครับ บวกตรงนี้นะครับนี่ บวกเข้าไป ให้หมุนก่อนนะครับ นี่ว่าเราจะเลื่อนไปทางไหน นี่นะครับ ให้จับมาร์กไว้ข้างหลังเลยนะครับ หลังสุดเลยนะครับ ก็หมุนมาอย่างนี้นะครับ นี่เลยครับ ต่อไปเป็นอันที่สองนะครับ นี่ข้างล่างมันคือจะเป็นเฉียงอย่างนี้นะครับ เข้าออกอย่างนี้นะครับ นี่อยู่อันแรกนะครับ ให้ปรับเป็น อันนี้ต้องเรียนรู้แบบลูกเล่นมันเยอะหน่อยนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ย ดึงมาไว้ข้างหลัง ปรับให้มันซูมออกอย่างนี้ อันที่สอง กดมาร์ค ไปข้างหน้าก่อนนะครับ ให้มันปรับนั้นก่อนมาข้างหน้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่นะครับ แล้วก็ไปข้างหลัง เอาให้ให้มันมาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เราก็จะได้คลิปประมาณนี้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็กดตรงนี้เลยนะครับ ผมไม่ได้ตัดเก่งอะไรขนาดนี้ แล้วก็สีเขียวนะครับ ก็คือเป็นทางเป็นการบันทึกวิดีโอนะครับ พอบันทึกวิดีโอเสร็จก็ให้เราไปตัดในอามูลอามา alightmotion เลยนะครับ ก็จบวิดีโอนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอโทษที่สอนไม่รู้เรื่องหรือว่าพูดติดๆขัดๆครับ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ว่าผมตัดไม่ค่อยเก่งอะไรหรอกแต่ผมอยากสอนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดู